สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมื้อนี้ตุกกับบลาได้เมนูธรรมดาธรรมดาค่ะส้มตำตำซั่วหมูยอธรรมดาแต่แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตำเองซิมเอง <laughs> มามาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเด้อ ยุ้มเส้นนำกันค่ะ ตำซั่วหมูยอ
มาครับ
ผักชีบ้าน อืม
กันจองลวกครับเนี่ย
แซ่บ จัดจานคือเก่าพี่น้อง ผักกันจอง จุ่มน้ำส้มตำแซ่บๆ เดือดนะคะพี่น้องคะ ตำมาแบบนัวแห้ง
แซ่บจัดจ้านเลยครับเนี่ย
พาสเลย์ อืม สดน้ำมาจากหน่อย เฮ้ยเม็ดกระถินน้ำ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หมอนพักยุ้มน้ำกัน การจองเนี่ยเอามากินกับส้มตำแซ่บๆเลยพี่น้อง ไผมากินแบบสุกหรือแบบลวกหรือแบบดิบ ตุกมากินแบบต้มค่ะพี่น้องค่ะ
อืมแซ่บ อืม
ผักชีนี่เจียวแซ่บแซ่บไหมพี่น้องผักชีบานนี่ มักไหม แล้วตอนนึงเป็นไงล่ะ
อืม
วันนี้คือเลิศคือแซ่บ เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้พ่อไว้สำนีละค่ะพี่น้องคะเบิร์ดแล้วค่ะจังได้ตุกกับบอลากับฝากให้พี่น้องเข้ามารับชมได้เด้อค่ะไผที่รับชมแล้วแต่บ่ทันได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาสองคนค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ